สวัสดีครับวันนี้ก็มาในลุคที่แปลกๆหน่อยนะฮะใส่หมวกกันน็อกเนี่ยวันนี้ก็จะมาแนะนำเนี่ยครับบลูทูธนะครับสำหรับคนที่ชอบขับมอเตอร์ไซค์ครับ ก็อันนี้ผมก็จะมาแนะนำในการเชื่อมต่อนะครับ มันสามารถเชื่อมต่อ สองเครื่องได้นะครับ ก็คือจะมีอีกหนึ่งเครื่องนะสามารถแชร์เพลงได้ หรือเราสามารถพูดคุยกันได้นะครับ เราจะ แชร์เพลงนะครับให้เพื่อนฟังนะครับ ก็คือคนที่เป็นคนเปิดนะครับ ต้องกดปุ่มนี้ไปที่โหมดแชร์เพลงนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกสองครั้งนะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็ต้องไปที่โหมดแชร์เพลงนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดอะไรไปแค่โหมดแชร์เพลงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งก็จะส่ง อ่านะครับแชร์เพลงไปไปยังอีกอีกเครื่องนะครับ ทั้งหมดมันจะมีสามโหมดนะทุกคน โหมดแรกก็คือบลูทูธแล้วก็โหมดที่ สอง การแชร์เพลงนะครับ โหมดที่ สาม คืออินเตอร์คอมนะครับ ก็คือเรากดไปที่อินเตอร์คอมแล้วก็มันจะมีสัญญาณบอกว่าให้เราพูดได้ แล้วก็แค่กดกดปุ่มค้างไว้นะครับ แล้วก็พูดนะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็จะได้ยินเราพูดนะครับนะฮะมันก็จะได้ยินเราพูดนะ ตัวนี้ถูกๆครับสามร้อยกว่าบาทนะครับ อยู่ที่ใครจะกดได้เท่าไหร่นะครับใช้งานดีมากครับทุกคนแนะนำเลย